สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน ซินไฉฮัว ผู้นำแห่งวงการซักแห้ง รายแรกของประเทศ
วันนี้ 7 องค์กรภาคธุรกิจนะครับได้มีการเปิดเวทีกลางระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนครั้งแรกนะครับแต่ท้ายที่สุดดูเหมือนว่าการหารือวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะไร้ข้อสรุปและก็ยังคงยึดหลักเดิมก็คือปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครับ วันนี้ 7 องค์กรภาคเอกชนนะครับที่ประกอบไปด้วยสภาหอการค้าไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสภาธุรกิจตลาดทุนไทยและสมาคมบริษัทจดทะเบียนนะครับได้เปิดเวทีกลางระดมความคิดเห็นเพื่อร่วมการเสนอทางออกให้กับประเทศไทยนะครับ โดยหลังจากที่มีการเปิดเวทีนะครับทางประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณปิยมานเตชะไพบูลย์ก็บอกว่าที่ประชุมมีความเห็นตรงกันนะครับว่าต้องการระบอบประชาธิปไตยและก็ปฏิเสธความรุนแรงแต่ก็อยากให้มีการปฏิรูปประเทศก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง โดยก็เห็นว่าสิ่งสำคัญที่ต้องการเห็นนะครับก็มี3ข้อหลักๆนะฮะข้อแรกก็คือการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลก็อยากให้มีข้อกำหนดเรื่องของความโปร่งใส ข้อที่2นะครับบอกว่าอยากให้มีองค์กรกลางนะครับมาแก้ไขปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและสุดท้ายต้องการเห็นการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการปฏิรูปนะครับก็เสนอให้มีสภาปฏิรูปที่มีคณะทำงานเป็นกลางนะครับมีผู้กำกับดูแลโดยมีกฎหมายกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน นอกจากนี้ก็อยากให้ทุกพรรคการเมืองร่วมกันทำสัญญาประชาคมด้วยนะครับว่าหลังการปฏิรูปแล้วทุกพรรคการเมืองจะต้องยอมรับผลการเลือกตั้งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งขึ้นอีกนะครับเพราะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันก็จะส่งผลกระทบกลับมาอีกรอบนึงนะฮะเพราะฉะนั้นทุกพรรคจะต้องยอมรับผลการเลือกตั้ง โดยตัวแทนภาคเอกชน 7 องค์กรนี้นะครับบอกว่าจะนำข้อเสนอที่ว่านี้ไปเสนอในเวทีที่นายกรัฐมนตรีได้เชิญองค์กรต่างๆมาร่วมประชุมในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ขณะที่นายกสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยคุณสุรงค์บุญกุลนะครับก็บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายมีการพูดคุยกันเพื่อหาทางออกร่วมกัน และก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าหากมีความยืดเยื้อก็จะทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยในปีหน้าหายไป แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลดความขัดแย้งของประชาชนในประเทศซึ่งหากยังแก้ไม่ได้ประเทศชาติก็จะเดินหน้าต่อไปได้ยากครับ ขณะเดียวกันนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมาเปิดเผยนะครับแล้วก็บอกว่าก่อนปีใหม่นะครับจะสามารถจ่ายเงินในการรับจำนำข้าวให้กับเกษตรกรได้อย่างแน่นอนนะครับโดยการันตีครับว่าตอนนี้มีเงินพอจ่ายจนสิ้นสุดโครงการเดือนกุมภาพันธ์ครับ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยรรยงพวงราชนะครับบอกภายหลังการประชุมร่วมกับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยและสมาคมเกษตรกรไทยวันนี้นะครับว่าได้หารือถึงการแก้ไขปัญหาความล่าช้าในการจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวเปลือกฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับว่า ตอนนี้ได้รับการยืนยันจากสำนักงบประมาณนะครับว่าได้อนุมัติให้เกลี่ยงบประมาณที่กันไว้สำหรับโครงการนี้มาใช้เพิ่มอีกนะครับ 26,809 ล้านบาท รวมกับเงินของธกส.ที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับ 20,176 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีเงินจากการระบายข้าวในสต็อกซึ่งกระทรวงพาณิชย์เตรียมคืนเงินให้กับกระทรวงการคลังอีก 6,000 ล้านบาทนะครับ และก็ยังมีเงินที่ครม.อนุมัติเพื่อชดเชยให้กับกระทรวงพาณิชย์ในการผลิตข้าวสารบรรจุถุงขายในโครงการธงฟ้าร้านถูกใจและก็ขายข้าวให้กับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐรวมไปถึงข้าวบริจาคอีก 6,200 ล้านบาทนะครับเมื่อมารวมกันนะครับก็จะมีเม็ดเงินทั้งสิ้น 59,185 ล้านบาททางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็บอกว่าเพียงพอที่จะจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินแน่นอนนะครับ และก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ชาวนาบางรายยังไม่ได้รับเงินนะครับขณะนี้ก็มีเงินเกือบ 60,000 ล้านบาท ที่จะนำมาจ่ายให้กับชาวนาภายใน2สัปดาห์นี้นะครับหรือว่าอย่างช้าก็ก่อนช่วงปีใหม่แน่นอนนะครับ และก็ออกมายืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแล้วว่ารัฐบาลมีเงินเพียงพอที่จะใช้ในการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวที่จะสิ้นสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครม.ก็อนุมัติกรอบวงเงินรับจำนำรอบนี้ 270,000 ล้านบาทแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในการหาเงิน ทางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ก็บอกว่าแม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ธกส.ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าไม่มีเงินรับจำนำข้าวเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเพราะอะไร พอออกมาสัมภาษณ์อย่างเมื่อวานนี้ก็เลยสร้างความสับสนให้กับชาวนานะครับทั้งที่เงินเนี่ยมีอยู่เพียงแต่ว่าจะนำเงินก้อนไหนมาใช้ก่อนหลังเท่านั้นเองนะครับแต่ธกส.ไม่ยอมนำเงินสำรองมาใช้ก่อนเพราะกังวลว่าจะกระทบกับฐานะของธกส.นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ออกมายืนยันแล้วฮะว่าเงินพอที่จะจ่ายให้กับชาวนาแน่นอนนะครับแล้วก็ชาวนาน่าจะได้รับเงินก่อนปีใหม่นะครับก็เบาใจไปได้สำหรับบรรดาชาวนาทั้งหลายนะฮะที่ก่อนหน้านี้กังวลกันพอสมควรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับมีข่าวดีสำหรับมนุษย์เงินเดือนครับเพราะว่าล่าสุดทางกรมสรรพากรออกมาเปิดเผยนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้านะครับเรื่องของพระราชกฤษฎีกาลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาลงมาแล้วนะครับก็คาดว่าจะใช้ทันในปีภาษีนี้อย่างแน่นอนครับ อธิบดีกรมสรรพากรสุทธิชัยสังคมณีนะครับบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการนะครับโปรดเกล้าพระราชกฤษฎีกาปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและก็คาดว่าจะประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาได้ในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับทำให้สามารถบังคับใช้ได้ทันในปีภาษีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ในการยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป สำหรับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาใหม่ที่ว่านี้นะครับก็จะคำนวณเงินได้สุทธิเพิ่มจาก 5 ขั้นอัตราเป็น 7 ขั้นอัตราแล้วก็ลดอัตราภาษีนะครับจากอัตราสูงสุด 37% เหลือ 35% นะครับก็จะทำให้ผู้เสียภาษีมีภาระนะครับลดลงอยู่ที่ประมาณ 5-50% ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีภาระภาษีลดลงถึง 50% นะครับขณะเดียวกันคนที่มีรายได้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อเดือนก็จะได้รับการยกเว้นภาษีด้วย แต่แน่นอนว่าต้องแลกนะครับกับการที่จะจัดเก็บรายได้ได้ลดลงไปถึง2.6 ล้านล้านบาทนะครับแต่ทางกรมสรรพากรก็เชื่อว่าเมื่อเงินรายได้ที่ว่านี้ตกอยู่ในมือของผู้เสียภาษีแล้วก็จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นและท้ายที่สุดก็จะทำให้กรมสรรพากรมีรายได้หมุนเวียนกลับคืนมาในรูปแบบของภาษีตัวอื่นแทนครับ ด้านกสทช.นะครับวันนี้ออกมาเปิดเผยครับว่าทางค่าย DTAC นะครับยอมจ่ายค่าปรับ 24 ล้านบาทแล้วนะครับกรณีที่ DTAC ไปจำกัดอายุบัตรเติมเงินซึ่งเป็นการฝ่าฝืนประกาศของกทช.ครับ เลขาธิการกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์นะครับบอกว่าตามที่สำนักงานกสทช.ได้มีหนังสือแจ้งให้กับบริษัท DTAC ชำระค่าปรับทางปกครอง 24.4 ล้านบาทนะครับหลังจากที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามข้อ 11 ของประกาศกทช.เรื่องของมาตรฐานของสัญญาให้บริการโทรคมนาคม พ.ศ. 2549 นะครับโดยเฉพาะการที่ DTAC ไปกำหนดระยะเวลาการให้บริการกับผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือในลักษณะที่เรียกเก็บค่าบริการเป็นการล่วงหน้าที่ใช้ในการเติมเงินนะฮะซึ่งสำนักงานก็ได้รับเงินค่าปรับแล้ว 24.4 ล้านบาทมาตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำหรับค่าปรับนี้นะครับก็มาจากค่าปรับในอัตราวันละ 100,000 บาทตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคมปีที่แล้วนะครับจนถึงวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นการใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับที่ใช้ในการปรับค่ายมือถือนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นบทเรียนสำหรับบรรดาค่ายอื่นๆนะครับว่าจะต้องไม่ปฏิบัติที่เป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับของประกาศกทช.รวมไปถึงประกาศของกสทช.ด้วยนะครับ ปิดท้ายกันหน่อยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนดีในช่วงปีใหม่นะครับก็มีแนะนำที่หนึ่งนะฮะที่จังหวัดภูเก็ตครับเขาทุ่มเม็ดเงินกว่า 10 ล้านบาทในการเนรมิตนะครับงานเขาน์ดาวน์ 2014 นะครับซึ่งงานนี้เขาคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดถึง 200 ล้านบาทครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนพดลภาคพจน์นะครับบอกว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจะร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวเอกชนนะครับทุ่มเม็ดเงินกว่า 10 ล้านบาทจัดงาน Colorful Phuket Countdown 2014 นะครับเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็สนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในภูเก็ตนะครับแล้วก็กระตุ้น ให้เม็ดเงินต่างๆเข้ามาในจังหวัดมากขึ้นโดยตลอดทั้งงานนะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากเหล่าศิลปินนักร้อง จากหลากหลายค่ายนะครับการประกวด Miss City Girl ภูเก็ต แล้วก็การประดับโคมไฟนานาชาติรวมไปถึงการนับถอยหลังก้าวเข้าสู่การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปกับพลุดอกไม้ไฟตระการตากว่า 2,000 ชุดนะครับซึ่งคาดว่าในงานนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติมาร่วมงานไม่ต่ำกว่า 50,000 คนรวมถึงมีเม็ดเงินสะพัดนะครับหมุนเวียนในงานไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาทนะครับ ส่วนประเด็นทางด้านการเมืองนะครับก็มีการให้สัมภาษณ์เรื่องนี้พอสมควรนะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวเลขการจองเที่ยวบินแล้วก็ที่พักต่างๆของนักท่องเที่ยวต่างชาติมายังภูเก็ตก็ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นใจครับว่าอัตราการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นหรือว่าปลายปีนี้ยังคงเติบโตได้อย่างแน่นอนฮะใครสนใจก็ไปเที่ยวกันได้ที่ภูเก็ตนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหมกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจฉาดสุริวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ